สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง เช้าเช้าวันพฤหัสกับยายไทยไทยพี่น้องจ๋า เหมือนเดิม ติดลบยังติดลบเหมือนเดิมพี่น้อง ติดลบเหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวเอาให้ดู พี่น้อง จากถนนสู่ถนน ก็ยังโอ้ยเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ก็โอเค พี่น้อง หนาวเหน็บหนาวเย็นแต่ก็โอเคเนอะพี่น้องเด้อ กับยายไทยไทยพี่น้อง ลงมาทำธุระเอาขยะมาทิ้ง นะ เพราะเราจะต้อง เอามาทิ้งพี่น้อง ขยะมันเต็มก็ต้องเอามาทิ้งพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้น พี่น้องดูรถ ลูกชายยายไทยๆก็หนาวแย่เลยดูดิ แต่ก็เขาก็ต้องทนนะพี่น้องเนาะเพื่อให้อยู่ให้ได้ ในสถานะแบบนี้ นี่สถานการณ์ล่าสุดพี่น้องตอนนี้หน้าบ้านยายนะพี่น้องนะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าดูแลรักษาสุขภาพนะ ยายไทยเป็นห่วงเด้อพี่น้องไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ห่างไกลจากโควิด เราจะสู้ไปด้วยกันนะพี่น้องนะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับยายไทยไทยพี่น้อง ในบรรยากาศขนาดนี้ ติดลบเหมือนเดิมพี่น้อง10องศา 10 องศา อุ้ยพูดเล็กเลย เนาะหนาวพี่น้องขึ้นบ้านก่อนเด้อพี่น้องจ๋าดูแลรักษาสุขภาพนะคะ คิดดีทำดีพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจ้าจากยายไทยไทยพี่น้องขอให้มีความสุขในการรับชม สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยเด้อนี่หน้าบ้านยายพี่น้องหน้าสถานการณ์ตอนนี้จ้า ขอบคุณนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ